เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะคะ
ฟังเสียงครับ แกะเลยนะ
เหมือนไข่อยู่บนน้ำมันเลยนะปะแปะปะแปะปะแปะ ต่อไปเรา
แม่ของ ดัชคุง ฝากกด subscribe ช่องดัชคุงด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวขนมไข่พุดดิ้งกันนะครับ
นี่นะคะไข่พุดดิ้งติ๊งติ๊งติ๊ง
พุดดิ้งไข่พุดดิ้ง วันนี้ก็ต้องทันนี้ชนนอโต
ไข่พุดดิ้ง
แกะเลยครับคนละหนึ่งฟองนะ
พี่เอาฟองแรกเลย พี่เอาฟองนี้พี่เอาฟองนี้
เมลเอาอีกฟองนึงจะ
ในนี้จะมี
ในนี้จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะมีไข่มีกระทะ มีอะไรเนี่ย
ซับซ้อนโอ้
popping candy แล้วก็มีซอส
เฮ้ยอะไรอ่ะ candy
เป็นซอสเอาไว้ราดไข่ลูกแล้วก็มีช้อนกับมีดให้ด้วยนะคะ
ซอสเผ็ดไหม เผ็ดปะ เผ็ดปะเผ็ดปะเผ็ดปะ
อ้าวช้อนกับส้อมไม่ใช่มีดแม่พูดผิด
popping candy อ๋อ
ช้อนกับส้อมอ๋อตรงปะด้ามช้อนตรงนี้เป็นมีดได้นะคะ เป็นทั้งมีดทั้งช้อนเลยอย่าเพิ่งแกะไข่นะเดี๋ยวเราจะดูวิธีทำกัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทั้งช้อนเลยอ่ะ
นี่วิธีทำหลังกล่อง อันดับแรกแกะกระทะออกมา อันดับที่สองเท popping candy ลงไป
เอาเทเลยเหรอ
เขาบอกเท popping candy ก่อนลงในกระทะ แล้วก็ใส่ไข่แล้วค่อยราดซอสนะครับ เมลทำตามพี่ดัต ดูพี่ดัตเทแล้ว
เฮ้ยรสอะไรอ่ะ
มันเป็นเม็ดป๊อปแปะใช่ไหมลูก
เฮ้ยไหนลองชิมอันหนึ่งนะ
หนูลองชิมสิ
ตังโมตังโม
แปะไหมแปะไหม แปะเปล่า
แบบเดี๋ยวก็ชิมของเมลด้วย
อุ้ย <laughs> ดังมากเลย
เอาเสร็จแล้วเอา
เท popping candy เสร็จแล้วใส่ไข่ลงไปนะคะ
ไข่
เมลดูพี่ดัตทำก่อนก็ได้ลูก ค่อยๆแกะนะครับแกะได้ไหม
เบลเท popping candy ก่อนโอเค popping candy
มาเดี๋ยวแม่แกะให้
ครับ
อันนี้ popping candy ของน้องเมลเป็นสีส้มนะคะรสอะไรลูกรสส้มเนาะ
อุ้ย อุ้ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอแต่ของน้องดัตเป็นสีแดงน้องดัตบอกว่ารสแตงโม
ไม่รู้อ่ะ แตงโมเฮ้ยเปรี้ยวอ่ะ มะม่วงมะม่วง
ต่อไปจะแกะไข่ดาวนะคะดู
ไก่ไข่ดาวเฮ้ยเฮ้ยแม่น้ำ
อุ้ย มีน้ำไหลด้วยอ่ะมันเป็นพุดดิ้งอ่ะ
เดี๋ยวหนูขอดูก่อน อุ้ยอร่อยนะเนี่ย
มันดึงดึงดังดังด้วย อ้าวต่อไปเราจะใส่ไข่ลงไปใน popping candy นะครับ
เผ็ดนะครับ
อ้าวน้องดัตค่อยๆใส่ลงไปอุ้ยระวังลูกอุ้ยมันมีน้ำแล้ว popping candy มันดังเป๊ะๆเลยอ่ะ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ได้เปล่า
แกะให้หนูหน่อยมันเป็นวุ้นเดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงน้องดัตเอาช้อนเขี่ยลงลูก
ช้อนนั่นนะ ซ่อมเหรอ
เร็วเร็วเร็วเขี่ยไข่ลงไป อุ้ยโอ้เหมือนทอดไข่ดาวเลยอะได้ยินเสียงไหมเพื่อนๆปอแปะปอแปะปอแปะ
เฮ้ยทอด ได้ยินครับ ทอดไข่ดาว
<laughs> เป็นการทอดไข่ดาว
ทำให้หนูหน่อย
น้องเมลอยากทอดไข่ดาวบ้างเดี๋ยวแกะไข่ดาวน้องเมลก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พลิกพับพับพับพลิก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 ต้องพลิกนะ
ขยับให้ดีลูกขยับให้ดี
พลิกพลิกพลิก
ต่อไปเราจะมาทอดไข่ดาวของน้องเมลกันนะคะเอาดัดเขี่ยลงมา
ของน้องเมล อ้าวเฮ้ย ทอดลงไปได้ไข่แดง
พลิกด้านพลิกด้านเร็วเอาดัดช่วย กัน
ช่วยกันช่วยกันโอ้โหมัน
โอ้โห
ดึงอ่ะ
อุ้ยดึงมากเลยต้องใช้มือช่วยแล้วโอ๊ย
ดึงอ่ะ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 แม่
อุ้ย
มันดึงเกิน
ได้แล้ว เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะคะ
ฟังเสียงครับ แกะเลยนะ
เหมือนไข่อยู่บนน้ำมันเลยนะปะแปะปะแปะปะแปะ ต่อไปแล้วก็
แม่ของหนูหายแล้ว
เอาของน้องดัดแปะหมดแล้วใช่ไหม
ยัง ไม่ค่อยหมดอ่ะ เราหั่นไข่แดงเลยนะ
นี่ของน้องเมลยังอย่างนี้อยู่
นี่ของหนูปิด
ใส่ซอสก่อนสิลูกใส่ซอส
เอาใส่ซอสใส่ซอส
ใส่ให้หน่อย
น้องเมลแกะซอสมา
ใส่ซอส เฮ้ยซอสอะไรอ่ะแม่
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองชิมกันดูไม่ใช่น้ำปลาหรอกลูก
น้ำปลาจริงเหรอ มันก็ทำแบบนี้แหละ
ลองชิมซอสดูสิลูกรสอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวขอวีบก่อน
บีบ น้องดัดบีบซอสแล้วน้องเมลชิมซอส เมลชิมก่อนค่อยบีบ
เรียกอร่อยปะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีรส
ไม่มีรสอะไรเลยเหรอ
เอาไม่มีรส
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ เหมือนซอสมะเขือเทศดำเลย <laughs> ดู โอ้น้องเมลราดบนไข่แดง <laughs> น้องดัดจามชิ่วเลยนะครับ
เพราะพอเม็ดปอแป๊ะมันมีควันไง
เหรอ
ใช่เลยจ้า
อ้าวเสร็จแล
โดนมือห้นู
ว โดนมือ เลียซะเลยเอาเป็นยังไงลูกรสชาติซอส
อร่อย
อร่อยเหรอครับ
อร่อ
เราลองกินพร้อมไข่เลยเอา
ย
ช้อนเอาส้อมตัดให้ดีนะ
คือช้อนนะส้อม
อุ้ยดูน้องดัดใช้ด้านมีดนะครับ
เอ้ยอันนี้มีเหรอ
เอาหั่นเลยลูกหั่น
มันไข่แดงมันจะแตกกันเนี่ยอ๋อมันเป็นรูนี่หว่าลืมเฮ้ยมันมี
เดี๋ยวเราลองดู มันดึกมากเลยมันเหมือนวุ้นนะเนาะลูกเนาะ
เออใช่มันดึกมากดึงมาก
เมลลองกินดู เอาส้อมมาจิ้มลูก
โอ้ยแม่ จิ้มไม่ได้เลยอ่ะดึงมากดึงมาก
เฮ้ยของน้องเมลยังเป๊ะอยู่เลยเนี่ยดูสิ
ของหนูก็เป๊ะ
เหรอ
โอ้โห
ด้านหั่นเล็กๆหน่อยลูก
อ๋อได้ครับ
หั่นเล็กหน่อยแล้วเอาส้อมจิ้ม การกินไข่ดาวแบบใหม่นะครับไข่ดาวเด้งดึง
เฮ้ย
เอาข้าวคนละถ้วยไหมลูก
เอาดิครับ
น้องเมลชิมซอสอย่างเดียวเลยนะครับเอาน้องดัดอยากชิมไข่ขาวแล้วเอาส้อมจิ้มได้ไหม
อย่าเพิ่ง ไม่ได้อ่ะเนี่ยมันไม่ได้
โอ๊ย หนูก็ก้มไปใกล้โอ้โหงับเลย โอ้โห รสชาติเป็นยังไงครับ
อ๋อ
<laughs> หน้าแบบนี้แปลว่ายังไงเนี่ย
โม
<laughs> เป็นอะไรอะ เฮ้ยน้องดันไปแล้ว <laughs> เมลลองชิมสิ พี่ดันบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ อุ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย ซื้อมาแพงด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเมลลองกินสิ
มาแล้ว ไม่อร่อย
<laughs> ดูน้องเมลน้องเมล
อร่อยอร่อยอร่อย
อ้าวเมลบอกอร่อยอีกแล้ว
คนละอย่าง
<laughs> เมลกินอะไรอร่อยทุกอย่างเลย
หั่นหั่น
อ่ะเอาช้อนตักกินเลยลูก
หั่น
โอ้โหกินลำบากมากเลยนะครับ
กินซอส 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 กินซอสกินซอส
เมลเป็นไงบ้าง อร่อยป่ะเมล
อันตรงเนี้ยมันเหมือน อันเนี้ยตรงขาวๆเล่นดีกว่า
หั่น ตรงขาวๆมันเหมือนอะไร
มันเหมือนวุ้นเลยอะ
เหมือนวุ้นเหรอ
อร่อยอะ
อร่อยเหรออ้าวพี่ดัชทำไมหนูว่าไม่อร่อยอะลูก
เฮ้ยไข่แดงแม่ไข่แดง
อุ้ยไข่แดงเหมือนเลยเนาะ ไหนแม่ขอลองชิมหน่อยสิ
ได้ครับ
เอาอันเล็กๆมาให้แม่หน่อย
มา แม่ จะได้อะเนี่ยเดี๋ยวหนูหั่นให้
เดี๋ยวแม่จะได้บอกเพื่อนๆไงว่ามันอร่อยหรือเปล่า ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
กลืนได้ไหม
มีกลิ่นแตงโมของป๊อปปิ้ง
กลืนได้กลืนได้
แล้วมันก็เหมือนวุ้นแล้วมันก็เปรี้ยวๆอ่ะ ซอสมันเปรี้ยวใช่ไหม
เออใช่ ขอลองชิมของมิวหน่อยมันรสอะไรอ่ะ
อ๋อ
อร่อยไหมของมิวอ่ะ
ของน้องเมลลองสิ
เฮ้ยมิวใช้ช้อนตักเลยอ่ะ
ของน้องดัตเป็นกลิ่นแตงโมอ่ะ ไหนป้าขอลองของเมลหน่อย ของน้องเมลของใครจะอร่อยกว่ากัน
นะครับ ดูดิมัน เฮ้ย ป๊อปปิ้ง ขอชิมหน่อยนะ แม่ขอช้อนหน่อยไอ้ขอซ่อมหน่อย
ของน้องเมล เป็นกลิ่นส้มๆ หวาน
ใช่เหรอพี่ขอลองชิมหน่อยนะ โอ้โหเมลใช้มีดเลยเหรอ
ๆ แล้วก็ popping candy มันไม่เปรี้ยวลูกมันหวาน แต่ซอสมันจะเปรี้ยวนิดหน่อย
อร่อยของเมลอร่อย
ของเมลอร่อยกว่าใช่ไหมเพราะหนูไม่ชอบกลิ่นแตงโมแน่เลยอะ
ไหนลองเอาใหม่ดิ คราวนี้ต้องกลืน เอานิดเดียวพอ
เนี่ย popping candy
หนูกินหนูกิน
อ่ะ
มี popping เล็กเท่านี้
เล็ก อ่ะลองดันลองกินสิ
เล็กเล็กเล็กอันนี้เล็ก โอ้โหไม่กินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปก่อนถ้า ขนมไข่ดาวเนี่ยน่าซื้อมาลองไหมลูก
น่าครับ
น่าซื้อมาลองเนาะครั้งเดียวพอใช่ไหม
ใช่ไม่อร่อย
ทำไมอะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ใช่ไหมอ๋อ
หนูอยากเอา10 ครั้ง
อ๋อน้องเมลชอบใช่ไหมต้องเพื่อนๆต้องลองดูนะคะว่าใครจะชอบหรือว่าไม่ชอบแต่สำหรับน้องดันน้องดันไม่ชอบใช่ไหม
ใช่
เล่นทีเดียวพอแต่น้องเมลชอบมากอ่ะน้องเมลกินให้หมดนะ
นี่ไอติมผัดแม่ไอติมผัดไอติม ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย